ย ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบ
แมว เอ็งไปฉีดวัคซีนมาเหรอวันเนี้ย
ฉีดมาแล้วครบสองเข็มแล้ว
เหรอ
ได้สบาย
แล้วอาการไม่เป็นเหมือนที่เขาบอกเหรอ
เชื่อไร้สาระ ฟังรัฐบาลน่ะดีสุดแล้ว มันไม่มีหรอกผลข้างเคียงอะไรบ้าบอ โอ้เขาทำดีสุดแล้วไม่ต้องไปอะไรเขามาก
ไงหยิบกระเป๋าตังค์ให้หน่อยดิ
อะไร
กระเป๋าตังค์หยิบให้หน่อย
รอแป๊บนึง
ไม่ได้ลงหรอกดูขำ
เอา